แล้วต่อไปก็ถูกไหมต่อไปเอา P ออก A ออกเอาโบออกลงไป ต่อไปก็เราลง เราสามเราสองคนสามคนรวมให้พีลงเอ็มยืนต่อสามคนนั้นออกตั้ง
ยังไงก็ได้
มันจะได้จับมือได้
แต่มันแต่มัน
ไปเกมเกมหนักก็
เข้าใจไหม ยังไงต้องดึงลูกนี้ออกมาก่อน
อืม
เพราะตอนนี้เราต้องเสียพยัญชนะไง นั่งสองสลักที่มองแน่อีกไปไม่ทันอีก
ก็ดีนะ
กำลังดูอยู่ว่า Shopee มันลดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ตอนไหนเนาะ
ไปก่อนน้องไงเกิดใช้น้อง
ยังซื้อทีวีให้พ่อตาเนี่ย
ซื้ออะไรนะ
ทีวี
ได้ยินว่า GPS จะซื้อให้ป้าตาไปจับผิดแม่ยายไงวะ
เอาเอาถ้าเงี้ยน้องนึกว่าน้องตอบโจทย์
แม่ยายตายแล้ว ตอนนี้พ่อตาพาผู้หญิงเข้าบ้านเรื่อย
น้องมันเสียใจ
หลาน
ผู้หญิงจริงๆเนี่ย
โอ้ยเขาก็แม่ยายเข้าไปแล้วก็ปล่อยเขาหาความสุขบ้างเถอะ
โอ้ยเขาเลิกกันตั้งแต่เมียผมเด็กๆแล้ว แยกกันอยู่ลำปางคนแพร่คน
ไม่ไม่น่าคบไม่น่านั่งใกล้อะคนเนี้ยมันมีเชื้อแพร่
ผมคนอยุธยา
อ๋อ
เย็ดเข้
ก็ มันก็ติดเมียไง เมียเป็นคนแพร่ไง
ฮะ
เออเมียเป็นคนแพร่ผัวก็ต้องรับมา
ดูจากลักษณะการใช้ชีวิตแล้ว มันน่าจะเป็นผมนี่แหละเป็นคนแรก ถามโบได้ โบเขาไปแพร่ที่เชียงใหม่แล้วเอ้ยไม่ใช่
หมายถึงแพร่อะไรพี่แพร่เชื้อหรือแพร่อะไรเนี่ย
อะไรที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ก็ให้มันเกิดที่เชียงใหม่อย่างเดียว
ถ้าไปเชียงรายในบ้านหม่ำเลยนะไปบ้านเดียวกับหม่ำเลยนะ
โอ้ยแต่เชียงรายแม่ง ไปสองครั้งตอนน้ำยังไม่ท่วมเลยไอ้ที่หลังจากน้ำท่วมไปสภาพเป็นยังไงมั่งไม่รู้นะลูกลูกข้าวลูกข้าวลูกข้าวตีดีซะด้วยลูกข้าวเฮ้ย
เอออย่างนี้ดี
ตาเบรกอันหนึ่ง
โอ้โหต้องหาย ของในตะกร้าเป็นร้อย ผมว่าผมหกสิบเจ็ดสิบนี่เยอะแล้วนะ
เฮ้ยสามสิบแน่สามสิบสามขาตั้งทีวีอันหนึ่งหัวล้างแอร์ใช้สามสิบองศาหรือเก้าสิบองศาเนี่ย
เออ สามสิบ
สามสิบแล้ว ทำเองแม่งหมดแล้วตอนนี้
ผมทำเองเหรอผมทำเองตั้งนานนะล้างแอร์ทีแม่งน้ำท่วมบ้านทั้งหมดอะอุ้ยออกอุ้ยออกเยอะเลยเนี่ยออกนอกเส้นด้วยเก้าสิบเวลาเราเราจะฉีกตรงมันจะฉีกยากเราจะต้องฉีก
เกือบเกือบ
เออ
อย่างนี้
ดูเดี๋ยวมันเป็นขุยนี่มันมันเอาไปใช้เล่นด้วยนี่หว่า
สามสิบมันเอียงได้ไง
ใคร
ไอออฟพี่ก็คิดว่ามันมันไม่ได้ใช้ เพราะว่าตอนพี่ให้ไปอะพี่เพิ่งพันใหม่
ออก
ขาวจั๊วอ่าลองจับ อันเนี้ยไม้หัวหนัก
ฮะ
ชอบหัวหนักไม่เหรอ หนักไป
ไม่เหมือนของพี่พันธุ์เลยอะ
แอบ ตอนเนี้ยไม้ balance
พี่พันธุ์มันใช้ไม้อะไรวะ
เออพี่ แนะนำไม้ที่ผมปวดหัวกับลังนี่มากเลยเนี่ย
ไม้ที่ตรงใจอาจจะไม่มี แต่เรามีขาย
ขายสต็อกเพียบ
อ้อยออกจากไอทีไปอยู่เซลล์แล้ว
เหรอ
อันนี้ 5U ไม้ออกำลังดี
อยากได้หัวหนัก
หัวตัดเฟรมเป็นบล็อกบล็อก
แต่ไม้เบา
อยากได้ไม้พี่พันธุ์อะไม้พี่พันธุ์ไม้อะไรไม่รู้อะมันเอามาให้เล่นอะชอบ
แมสซี่ไลท์แชมป์
ไม่ได้
ไม้อะไรนะคะ
เวลาเลือกไม้ให้แฟนอย่าเลือกไม้เบา ตีแรกๆอย่าเลือกไม้เบาเด็ดขาด เพราะไม่งั้นมันจะไปตีไม้หนักไม่ได้เลยทีเนี้ย
แรก
ไม้ตะพานอ่ะ 7U เหมือนตัวนี้แหละ เนี่ย
เอ้ยแต่เวลาตีเหมือนหัวมันหนักอะของพี่พันธุ์อะ
ใช่ อันนี้หนักกว่า แต่ 7U เหมือนกัน
แล้วไม้พี่พันธุ์ยี่ห้ออะไรอะคะ
เนี่ยแหละครับตัวเนี้ย
วัน
อ๋อยี่ห้อนี้เหรอ
แต่ว่าเป็นรุ่นแมสซี่ไลท์แชมป์
ตีตี
ๆ ผมผมเปลี่ยนมาให้สามไม้นะแต่ไม่ถูกใจสักไม้
แม็กซี่ไลท์แชมป์เจ็ด
เออ อันเนี้ย
ตีตี
ยูเหรอ
อืม
แรก ๆ อ่ะ ให้ให้เขาใช้สี่ยูไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้ขึ้นห้ายูหกยูมันไม่ได้
อันเนี้ยแมส อันนี้แมสซี่ไลท์ DX
ไอ้นี้มันโปรเทค
เอาอันนี้ไปเลย
ใครอะ
ของแท้
อะไรอะ
ของตะพันกับแชมป์ขโมยมา
รถติดเหรอ
สะเทือนไหลแน่นอน
อีกที
พี่เอามาดูหน่อยสิ
ไม้ตำนาน
ผมว่าไอ้นี่แข็งอะไรก้านแข็งปะ
ใช่
อันไหนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว search ก่อนพี่
ไม้ดำ
โปรเทคไง
พันไม้อะไรนะคะแม็กซี่ไลท์อะไรนะ
อ๋อ แม็กซี่ไลท์แชมป์
แชมป์ด้วย
เออ แต่แต่อย่าซื้อของตะพานนะ เพราะตะพานผมจะขโมยมัน
เมื่อก่อนใช้อยู่ตอนนี้มันไม่มีขายแล้วแล้วไม่ไม่จัดไม่
เจ็ดยู เห็นไหมเจ็ดยูแต่หัวมันหนัก
ทำไมสีมันเปลี่ยนเร็วจังวะ
เนี่ยเนี่ยเอาตามพี่เขาเลย
มันโดนอากาศมันซีดไง ซีด
เฮ้ยโอเคโอเค
แหมโมย่านะเนี้ย
โอ้เปลี่ยนได้แล้วพื้นหมดแล้วเนี่ย
ฮะยังดิ กาวยังอยู่อยู่เลย หลุดหน่อยเดียวเอง
ของตาแชมป์ก็ซื้อต่อตะพันมาหรือขโมยตะพันมาไม่รู้
ไม่ ยังของตะพันยังไม่ให้ผมเลย
เขียนยังไงอะคะ
M A X I L I T E
อ๋อ
Maxi Light ไม่แต่อันเนี้ยถ้า
ปอนด์ควรจะขึ้นเท่าไหร่ดีพี่ ไม้แรกผมขึ้นให้ยี่หกปอนด์เลย
อุ้ยตึงไป
ยี่สี่
ตีไม่ไหว
ตึงไป
ยี่สี่เนอะ
ตอนนี้ยี่สิบสี่จะจะลดให้เหลือยี่สิบสองละ
เออ
ยี่ยี่สิบสองหย่อนไป
ยี่สี่ยังไม่ไปเลย
ยอมไปเหรอ
ใช่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่
อ๋อ
ยี่สี่หนูยังไม่ถึงหลังเลยอะ
ไม้ตอนนี้พี่ใช้อยู่ยี่สิบสี่
เราใช้เอ็นขึ้นเอ็นเท่าไหร่เอ้ยไม่เอ็นเอ็นเบอร์อะไร
หกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เอาเส้นเล็กให้เลยเนี่ยกะให้มันเด้งๆเลยเนี่ย
ไม่ถ้าเส้นถ้าเรื่องเด้งเส้นเส้นใหญ่เด้งกว่านะ
เส้นใหญ่เด้ง
เส้น
ไม่
เส้นใหญ่
กว่าพี่
ซีไลท์
เด้งกว่า
แต่แต่มันต้องแบบขึ้นตึงไหมคะพี่มันมันถึงจะเด้ง
ไม่ขึ้นตึงเท่ากันเส้นใหญ่จะเด้งกว่า
หรอ
เส้นเล็กมันจะแรงแรงแรงยวบมันจะน้อยกว่าเส้นใหญ่
มันจะ มัน
คิดถึงสลิงอ่ะสลิงเวลาเราดึงเส้นใหญ่อ่ะ
มันจะมีแมทิไลท์แชมป์
ไม่ใช่
เออมันมันจะมี
นะ
ไลท์เหรอ R L เหรอคะ
แรงนะ ดึงตึงเท่ากันแต่ว่าแรงยุบมันจะเยอะกว่า
L I T E มันจะมีแมทิไลท์แชมป์โปร
นี่มันเจ็ดอยู่
แล้วก็ DX
เออนะ
มันจะมีใน Shopee ไหมเนี่ยเอ้ย
ก็ตาม
Shopee ถ้าศูนย์
มีว่ะ
ก็ถามดิพี่เขาซื้อจากไหน
สี่ยูดีกว่า
ศูนย์โปรเทคมี แต่แมทิไลท์แชมป์ตอนนี้มือหนึ่งไม่มี
เจ็ดยูมันสำหรับเล่นหน้าไม้เบามันสำหรับเล่นหน้า
เขายังไม่เอาของเข้ามา
ไปบุกไม่ได้เลยนะบุกที่หายเลยเนี่ย บุกไม่มีแรงใส่เขาเลยเนี่ย เหมือนมดกัดเลยเนี่ยไปบุกใส่เขาเนี่ย
เออแล้วพี่พันธุ์มัน หนูอะใช้ไม้พี่พันธุ์แล้วมันตีถึงหลังไงหนูก็เลยว้าว
เอออก
พี่พี่ก็ชอบ
แค่นั้นแหละเออ
หักคามือพี่ไปสองรอบแล้ว
บาสกับนัดอยู่ต่อ
เหรอ
แล้วตอนนี้ไม่มีใครขายเลย
โบไป
อืม
เอินไป
งั้นตอนนี้มันคงไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
มันต้องรอเขาเอาเข้ามารอบรอบล่าสุดที่โบเด็กเอาเข้ามายังยังไม่มีตัวแชมป์
เออ อืม
ทั้งแชมป์ทั้งโปรเลย
อืม
ตัวนี้ของวิกเตอร์
อืม
7U เหมือนกันแต่หัวเบา
ไม่มีอ่ะหนูอยากได้นี่แหละหนูแบบ
เอา โบคู่เอิญ
ว้าวกับไม้พี่พันธุ์ไปแล้วไง
นัดคู่บาสเหมือนเดิม
พี่อะชอบ
เออ
ตอนแรกซื้อมือสองมาหัก
หยุดยัง?